ลุ้นนี่ก็ต้องเสียฟรีอะดิมาฉันมีอะไรจะบอกพวกนายน่ะจริงๆแล้วน่ะวันพีซน่ะ มีอยู่จริงก่อนที่คุณผู้ชมจะไปดูเนี่ยก็อย่าลืมปรับคุณภาพของวิดีโอนะเพื่อการดูได้ชัดกว่าเดิมร้อยเท่าไงแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมถ้าไม่เชื่อแล้วก็ไปตามหาสมบัติกันเลยดีกว่าทุกคนมาเรามีเรือให้แล้วไงมาหาเรือตอนนี้เรามีเนี่ยผมไม่รู้ว่าได้มาไงนะไอเนี่ยเนี่ยเนี่ยทำการเริ่มเลยกันมาทอยไปเลยฮะทุกคนขี้เกียจรอละสองร้อยอันไม่น่าไหวด้วยไงมันมีเวลาจำกัดเพียงแค่ห้าวันเท่านั้นนะ อ่าโอเคฮะได้ห้ามาได้สามต่อไงนี่เลยทุกคนเราไม่ว่าไปเอาของหรอกมีของทองเต็มเลยไงแล้วคือเอาป้องกันด้วยโคตรดีฮะหนึ่งขอให้นี่ทอยได้สี่แล้วไม่ได้หนึ่งกันเฮ้ย เดี๋ยวว่ากัน ได้สามมาทุกคนโอเคได้นี่มาฮะโหยี่หกอันแล้วน่ะสาม โอเคได้เศษนี้มาอีกสิบได้เท่าไหร่ได้สองทำไมทีนี้มันน้อยจังอ่ะจะถึงไหมเนี่ยฮะจะถึงเปล่าจะถึงไหมน่ะ ได้สามโอเคนะทุกคน ได้อยู่นะได้อยู่ไป สามอีกรอบหนึ่งครับทุกคนขอหกได้ไหมขอหกสักสามรอบอ่ะใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงละ ห้าหนึ่งสองสามหุ้ย อืมเราไม่ลุ้นหรอฮะทุกคนลุ้นนี่ก็ต้องเสียฟรีอะดิมา เปิดใช้คอสตูมเฮ้ยขึ้นเฮ้ย ได้มาแล้วทุกคนนี่ไงชุดสมากิช้างชื่อว่ายน้ำโอ้โห ดวงผมดีจริงๆเลยนะเนี่ย อุ้ยวันนี้ต้องขอบคุณเกมเลยนะทุกคนเพราะว่าสามปีนี้คือสิ่งที่ดีคือมีอย่างเดียวอ่ะคือทัศมากิซังนั่นแหละนะ โอเคโอเคได้มาแล้วแฮ่เราไม่โดนเยอะๆนะเว้ย บอกเลยว่าใครมันเยอะๆทัศมากิซังเราเนี่ยไม่ไหวละ คอสตูมมีครบแล้วไง นี่ไงทุกคนรีบใส่ก่อนเลยแล้วก็เปลี่ยนโปรไฟล์ด้วยไงประเด็น <laughs> ได้มาแล้วไม่รู้ว่าจะได้ไหมเนี่ยฟุกมากเลยครับทุกคน นี่ได้มาแล้วเป็นไงฉันมีแบบเธอด้วยไงนี่เป็นไงโอ้ยออร่าการเดิน ก็สวยอ่ะเป็นแบบทะเลทุกคนถ้าเกิดเราไปซื้อจริงๆเนี่ยมันราคาประมาณนี้เลยฮะทุกคน มีราคาให้ดูอยู่ไหมสามร้อยหกสิบแปดคูปองนะทุกคนก็มันก็แพงไงมันก็หายากอยู่อะตั๋ว ได้มาแล้วทุกคนไง ดีนะที่อัดคลิปนี้ ไม่งั้นได้โดยไม่รู้ตัวเลยเนี่ย
から出直したらどうかしら。
โอเคทุกคนนะวันนี้ก็ <laughs> มายินดีกับคอสตูมวันนี้ด้วยกันแค่ไว้ก่อน ไม่รู้ว่าจะได้ฮะไม่งั้นทุกคนผมบอกแล้วว่าวันพีซมีอยู่จริงนี่ไง มันมีอยู่จริงนะทุกคนใครได้ก็คือคอมเมนต์บอกได้นะทุกคนงั้นพี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฮะสวัสดีครับขอขอบคุณรับชมครับได้แบบแบบงงๆอยู่นะ ส่วนไอติมที่เหลือเนี่ย ก็ขอทอยเล่นแล้วกัน นะได้สี่เหรอเต็มที่เลยเพื่อน ได้สี่ อ่ะได้อะไรต่อได้สามโอเคมาทางนี้มาแล้วกันไม่ได้มาทางนี้มานานเลย ได้ตั๋วนี้มาฮะ <laughs> ก็ถือว่าดีฮะ
消えて。
เปิดใช้คอสตูมเฮ้ยขึ้นเฮ้ย